ขอบคุณครับผม ทานอะไรยังคะ กินแล้วครับผม กินกะเพรา เพื่อนก็เดิดเกิดละลาย คนหล่อโคตรเท่โคตรอันตราย
รถกูแม่งไง
เฮ้ยมีใครอยากดูคลิปชาปนกิจน้ำแข็งว่ะ
ตอนนั้นกูจำได้เลยโคตรหายโย
แข่งบวชเหรอ
โยดูดิโคตรหาย
โอ้โหเนี่ยกูคิดถึงตอนนี้มาก
ทำอะไรวะตอนนั้นอะ
มึงโดนโบ๊ะกระบาลใบไอ้บูอ่ะ
อ้าว
วันเกิดไง
ติดเหล็กตอนไหน
ไม่มึงอ่ะนิดเดียวกูอ่ะรับเต็มไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยแปะไอ้แข็งแค่เนี้ยแล้วที่เหลือเอามาแปะกูหมดเลยอ่ะ
ติดนานแล้วงับ 2-3 เดือนที่แล้วมั้ง
แต่มึง
แล้ววันนั้นกูฟิวขาดกูด่ากูลินแบบเสียหมาเลยอ่ะไอ้เหี้ย
เออไอฟิวงอไอเฟิร์สนานจัดอ่ะ
กูแบบกูด่าแม่งแบบไม่เล่นเลยวันนั้นกูขึ้นรถกลับกับแม่ไง แล้วกูบอกมันว่าอย่านะกูกลับกับแม่นะวันเนี้ยแล้วแบบกูเปิดประตูห้องน้ำมาแม่งโป๊ะอย่างนี้เลยเหี้ย
เอ้าไม่โป๊ได้ไงมึงรู้ไหมมึงอยู่กับใครในห้องน้ำเจ้าทุกข์อ่ะ
โคตรเหี้ย อ๋อกูอยู่กับมึงนี่หว่า
มึงจะดูคลิปไหมล่ะว่าตอนพวกกูไปถล่มพวกมึงอ่ะ
ไม่รู้กูลืมไปหมดแล้วไอ้เหี้ยกูเมา
มึงอ่ะ
ผม
จัด
อยู่กับกูในห้องน้ำ
โคตรเละงง
มึงดู
เนี่ยที่กูวิ่งไปแอบในห้องน้ำกับมึงอ่ะ
มันคือคดีพลิกเว้ยคือไอ้เฟิร์สมันตามมาเว้ยแล้วไอ้เหี้ยใครไอ้พอไอ้เหี้ย
สวัสดีครับผม
อ๋อ อันนี้ไม่ใช่กูเหรอ
ทำอะไรกันนั่งเล่นไง
อันเนี้ยมึ
คนแรกที่
งอ่ะขอเข้าไปล้างเว้ยแล้วกูแอบไอ้เหี้ย
เพื่อนเดือดมาก
กูอยู่ข้างในเว้ยกูอยู่ข้างในห้องน้ำเว้ย
แอบอยู่ไหนวะ
มีกูเปล่าวะ
แล้วมึงอ่ะบอกกูว่าขอล้างหน้าหน่อยไม่ไหวแล้วตอนนั้นอ่ะแล้วกูเปิดมาปั๊บโป๊ะเลยไอ้เหี้ย
มันปาเข้ามาด้วยซ้ำที่โดนกระจกอะ
เออแม่งปาเข้ามาเลยแล้วกูเอาสายฉีดน้ำฉีดมามั้งถ้ากูจำไม่ผิดอ่ะ
แม่งเปิด โอ้ยหน้ากูยังเหี้ยหน้ากูแบบแดงเถื่อกเลย
กูประตูเลยอ่ะเหี้ย
เหี้ยกูจะล้างนะไอ้เฟิร์สกูจะล้างนะ โอ้โหมึงนานเหมือนกันนะเนี่ยกว่ามึงจะเปิดอ่ะ
โอ้โหออกรอเหี้ยเปิดมากูโดนเลยอ่ะ
ยังไงอะ
มันมีนานกว่านี้อีกเว้ยคือ อันเนี้ยคือแบบพวกกูทิ้งช่วงไม่ถ่ายคลิปเว้ยแล้วไอ้เหี้ยเกือบทุกคนแบบปล่อยให้ไอ้เฟิร์สแบบนั่งจมอยู่ในนั้นอ่ะแล้วจนแบบไอ้เฟิร์สมีทีนึงอ่ะพอมันแง้มออกมาดูอ่ะไอ้ฟิวแม่งบอกกูเห็นมันแง้มกูเห็นมันแง้มแล้ว
เฮ้ย
เออแล้วกูแง้มอ่ะแล้วพอกูแง้มแบบพอแบบเป็นช่องที่เค้กเข้ามาได้อ่ะเปิดปั๊บแม่งปาเค้กเข้ามาไอ้เหี้ย
อุ้ย ไอติม ขอบคุณครับ
โคตรเหี้ย
แหลมจัดไอ้เหี้ย
คอมเมนต์ว่าอะไรวะ
ขอบคุณไอติม
ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ดู
ไอติม
กดดูดิ วันนั้นมันวันเกิดใครนะ
มันเกิดไอ้แขกนี่แหละ
อ้าว
เกิดกูดิ
เหี้ยแล้วกูโดนทำเหี้ยก็ไม่รู้กูไม่เกี่ยวเลยนะเว้ยวันนั้นอะ
แล้วมึงคิดไม่คิดเหรอว่าแบบทำไมมันเยอะก็เพราะวันนั้นแม่งมันเป็นวันคริสต์มาสอ่ะ
มีกรอบไหม คืออะไรอ่ะ
อ๋อ
ไอ้เหี้ยทุกคนรวมกันหมดเลยอ่ะยังไงไอ้แข็งก็โดนอ่ะ
เอ้ย หน้าใสมาก กดผิดไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยเราเพิ่งบวชมาใหม่ๆ
อ้าวใช้กดเชิญไปเหรอ
ไม่เข้าใจจริงนะเว้ยว่าทำไมตอนนั้นแม่งต้องทำกูอะกูแบบดูดเนื้อของกูแล้วกูเมาได้ที่เลย
กดผิดงับ ใช้ขอโทษ
แล้วตอนนั้นแบบกูหัวร้อนแล้วกูหายเมาเลย
ใช้นอนดึกเหรอ
เนาะ
ใต้ตาไม่ไหวแล้ว
อะไรจะโหดเท่าคลิปเนี่ย
ใต้ตากูดำเหรอ
ออกไปเลย
อะไรวะ
ฟันดาบกันบ้านไอเติ้ลวันปีใหม่
ดำ มึงต้องทาบำรุงกับเพื่อน
ไก่ฟิว
เว้ยต้าเปิดประสบการณ์ครั้งแรกด้วยวันเนี้ย
เอ้ยเขา
อยู่เนื้อครั้งแรก
เฮ้ย มึ
ใช่เหรอวะ
อยู่เนื้อครั้งแรกที่มึงอ้วกอ่ะ
งดูนี่
ฮะ
นี่ไงต้า
ใครอ่ะ
ไอ้นัท
มึงโดนลุมอ่ะ
โอ้โหไอ้ก้อยครับแหลมจังครับ
เหี้ยมึงโดนลุมอ่ะ เหี้ยไอ้ต้าไก่บีมไล่ตีมึงอ่ะ
ใช้สกินแคร์อะไรบ้าง
แต่ตรงว่ากูชอบไอ้ที่นี่แบบไอ้เหี้ยต้นอ่ะเวลาแม่งด่าไอ้เหี้ยวิวอ่ะ
ไม่ได้ใช้ โอเคน่ารักให้อภัย
โคตรตลกเลยลุงเหี้ยวัด
มึงโดนลุมแล้วนะวันนั้นน่ะมึงจำได้ป่ะ
ขอบคุณครับ
อยู่ว่า โดนหนักจัดวันนั้นอ่ะ
อันเนี้ยมึงปั่นมากเลยมึงขอตังค์แม่อะ
มีฐานเพื่อนเดือนไม่ดำน่ารัก
มึงโดนอะไรเนี่ยมึงถามว่าทำไมตังค์หมดแม่มึงถามว่า
<laughs> ก็ไม่อยากให้ใต้ตาดำอ่ะ
ไอ้มึงบอกว่าเว็บยูว่าลีโอมึงดูมึงพูดกับแม่มึงเงี้ย
พี่สดแล้วเหรอครับ สดแล้วครับผม ผมสดแล้วครับผม
มึงดูมึงคุยกับแม่อ้าวมึงดูคลิปมึงคุยกับแม่
รู้สึกอ้วนจะ
เหี้ยมึงดู ไอ้เหี้ย FC แม่งติดเตียงเว้ย แล้วแม่ง สั่งเสื้อยังเจไป
คิวยาวไหมคนนี้
แล้วแม่งบอกว่า
ไม่มีคิวครับ
เสื้อแรงจัดพี่เจใส่วันเดียวมีเรื่องเลย
เปิดเปิด เปิดรับคิวแรก
มึงบอกว่าให้แม่มึงแบบขับรถมือเดียวก็ได้อะ
แม่งสั่งเสื้อยังเจไปแล้วมันใส่แล้วมีเรื่องเข้าโรงพยาบาลเลย
โอนวอลเล็ตมาก็ได้
มึงดูตอนนั้นที่เขามาเคลียร์ปัญหากัน
มันไม่รู้ดิ
ใช่
มึงดูตอนเขาผู้หญิงเขาเคลียร์ปัญหากัน
อยากมีแฟนเป็นหนุ่มตี๋
ตอนเรื่องที่ไอ้พลอยโดนอะดูไอ้บอสเขาแบบ
หนุ่มตี๋ ตาสระอิ
เอ้ยโยงมึงดูคนแม่งสั่งเสื้อเมโลดี้วันยังเจไปใส่ใช่ป่ะแล้วแม่ง reply มาหายังเจว่า
เหงาอ่า
เสื้อแรงจัดครับพี่เจใส่วันเดียวผมเข้าโรงพยาบาลผมมีเรื่องเลย
อุ้ย หัวใจด้วย
แล้วแบบรูปตัดมาแม่งเข้าโรงพยาบาลอย่างเงี้ย ไอ้บ้ามึงดูดิมันสั่งเสื้อมาเมโลดี้ไปใส่วันเดียวเว้ยแล้วแม่งบอกเสื้อแรงจัดครับพี่เจใส่วันเดียวผมมีเรื่องเลย
โคตรปั่น
ดีไอ้ตา
นี่ขอดูเสื้อหน่อยเสื้อสวย
ทำไมตาดำจังวะมาดูดำจัง
เสื้อเมโลดี้เฟี้ยวจริง
เออ
เพราะว่าปัญหา
มีขายอยู่บ้านตอนเนี้ย
เข้าใจแล้ว
เหลือตัวเหลือน้อยมากเลยเว้ย
มีใครอยากลงไปแล้วพัตเตอร์ไหมพัตเตอร์ถึงแล้ว
เสื้อถึงแล้ว
ไปดิไป
ไปป่ะ
ไปดิไป
ไปหาอะไรกิน
เสื้อมันเท่าไหร่วะ
เสื้อมันแล้วแต่ก่อนเว้ยแต่ว่าไม่เกิน2,000หรอก
กูอยากได้วะ
บัตรยูเนียน
แต่เสื้อมันแต่
โอเค
แต่กูเพิ่ง
ไซส์ L อ่ะไม่ค่อยมีไซส์ L อ่ะจะเป็นลาย RY เว้ย
ไม่มีใครคุยด้วยเหงาฝุด
แก๊งเก่ามันอ่ะ
กูเพิ่งขอแม่ซื้อเสื้อไป
เหงาฝุดฝุด
เสื้อกูซี่
โดนไป5,000
สตู
ฮะ
เสื้ออะไรวะ
Essential กับอะไรวะที่มึงบอก
ฮูดเหรอ
ตัวเสื้อไม่ใช่ฮูดเสื้อ
เสื้อยืด
ว้าว
มาสองตัว
เออ
เลิกเบียวจังจ๊ะ
ค่าอะไรค่าส่งวะ ฮะค่าส่งวะ
ไม่เลิกเบียวงับ
ค่าส่ง100เนี่ยถ้า
อยากได้ IG
แม่งลดได้ลดนะเว้ยโค้ด
ตามชื่อ TikTok แล้วครับผม
มันมีโค้ดนี่ แต่ของกูไม่มีไอ้เหี้ย
โยโย่
ไม่มีทองเหรอ
ไม่มีโค้ด
และ Essential กูเลือกไซส์ไปผิด
ฮะ อะไร
มัน XL
XL ไอ้เหี้ยกูใส่แขนกูไม่ถึงนี่เลยเหรอวะ
แล้ว ไม่ไอ้เหี้ย Essential มันเป็นไซส์ฝรั่งมันใหญ่ไปแล้วนะเว้ย
เออแล้วกูกดผิดไป กูลืม
มึงดูไอ้ซันเลือกไซส์ L
กูคือไอเติ้ลใส่เลย XL อ่ะ
เหี้ย
หวานเจี๊ยบหลำเจี๊ยบ
ไอ้ต้ากูว่ามึงต้องใส่ L เว้ย
L อ่ะพอดีเลยอ่ะ XL อ่ะตัวอย่างมึงเห็นตอนที่กูใส่บูไอซันปะ
เออ เออใส่แล้วเป็นลาบูบู
ฮะ ไอเติ้ลใส่ได้
ไอ้โยต้นเหลือ
น่ารักขนาดนี้โสดได้ไง เขาใจร้ายครับ โดนทิ้ง
ฟังเพลงนี้ดีกว่าเด็ก gen ใหม่ถือ gen 5เดี๋ยวได้ดีเดี๋ยวได้เห็นดีฮะ
โดนทิ้ง จะร้องไห้
ปืนมีแต่ไม่เห็นใช้
ไม่ใช่เด็ก gen ใหม่ถือ gen 5เดี๋ยวได้เห็นดีเอ้ย
อุ้ย
มันร้องว่าอะไรวะ
หัวใจใส่
เดี๋ยว
เดี๋ยว
มงกุฎ
ได้
ได้ดีได้เห็นเดี๋ยวได้ดีได้
ขอบคุณงับ
เดี๋ยวได้เห็นดี
เดี๋ยวได้เห็นดีได้เห็น
ฮะ What the เดี๋ยว
ชวนคุยหน่อยสิชวนคุยหน่อย
ไม่ใช่มึงไลฟ์สดในไหนวะ
กูไลฟ์ได้เพราะกูไม่โดนแบนไงนะ
โปไปดูทีหยดแล้วนะเว้ย
IMAX ใช่
รอบสื่อรอบสื่อ
เนี่ยแต่แม่ง IMAX บอกว่าแบบ
มาเดี๋ยวดามใจเฉย
ดู IMAX คือแบบแม่งสุดมากเลยเว้ย
อกหักต้องมีคนใหม่นะจ๊บ
มึงดูโฟเล่นกับแฟนดิโคตรเซ็กซี่อ่ะ
จับ
แม่งปล่อยให้กูดูแล้ว เหี้ยอะไรวะ
โอ้ยหน้าหลุดจัดเมื่อ
คืออะไร
กี้คงไม่เห็นใช่ไหม
เออ
เอาเด็กคิงคอเลจ ตอนนี้มาคอมเมนต์ TikTok
คิงคอเลจเลยเหรอ
เหี้ย
เด็กเจนใหม่
เอ้า
สุดหล่อลงรูปไหมไม่ลง
มี story ไหมเนี่ย
ลงไงอ่ะไม่มีรูปให้ลง
ไม่มัน private
เอาไพเวทไพเวท
นี่ spoil เพลง เขาบอกกันว่าวันมิวไม่เต็ม มันเสียสติสมาธิสั้น แบบอยู่นิ่งๆไม่ได้อะ แต่ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงคือมันเป็นคนสมาธิสั้นที่เก่งมาก
ชวนคุยหน่อยดิโอ้ยชวนคุยหน่อย ชวนคุยหน่อย ชวนเช็คคุยหน่อย
เดี๋ยวได้เห็นดีเห็นร้ายปืนมีแต่ไม่เห็นใช้เพื่อนมึงตายมึงเห็นไหมลุงกูมีลงบินไทยมึงอยากได้ลายเซ็นไหม
สวัสดี Hello ดัดฟันกี่เดือนแล้วครับ น่าจะ3ไม่ก็4
กูไม่เชื่อ
ผู้หญิงลงเพลง
เก็บแล้ว
ปิดเทอมเที่ยวไหน เชียงใหม่จัดไป ไปเชียงใหม่
ปอ มึงเห็นที่บิวทำปะ
มึงคุยกับใครเนี่ย
คุยคนเดียวบ้าปะ
มึงเห็นที่บิวทำปะกูโคตรอยากทำอะที่มันเป็นแบบเครื่องดูดอากาศอะแล้วแบบบิวแล้วแบบเครื่องดูดอากาศดูด
มาบางแสนไหม
ใช่เหรอคือ
<gasps> ทะเล
แรปเปอร์ทำกันแบบเวลาคนจะ
ให้ไปทะเลเหรอ
ไอ้ใช้คุยกับใคร เฮ้ย TikTok เฉย
<laughs>
ไอ้เหี้ยตอนแรกกูนึกว่าไม่คุยกับใคร
ไลฟ์สด
เออ
TikTok นะ นี่มันหาแฟนใหม่แล้วเหรอ เอ้าไอ้เหี้ยห้อยพระอยู่
เหี้ย เอ้ากูไม่รู
มึง้เห็นไหมเนี่ย
ไม่เห็น
เดี๋ยวเขาจับมึงขึ้นกลางเขตนะ
<laughs> กางเขนเชียว กูไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์ไอเวน ฉันจะยอมผมอีกตอนไหน <laughs> ไม่รู้สิ ใช้สูงเท่าไหร่หรอ 170นิดนิด พี่ใช้อสทไหมคะ อุ๊ย ไม่มีคนเรียกชื่อนี้นานจัด
เตอร์โตหมดแล้วนะ โตหมดแล้ว
สวัสดีครับใช้มาชามาเมื่อไหร่
ไม่เชื่อแต่ไอ้เนี่ยอาจจะไม่
เออเร็วๆนี้แหละ
แล้วมึงว่าไหนออก
แล้วก็รู้ว่าหมดไม่หมด
เดี๋ยว
จริงปะ
อ่ะอยากไปมากเชียงใหม่
แขกมันไม่ได้ชื่อบูนเว้ยกลัวอะไรวะ
อุ้ย ปอ ปอ ปอไปไหนอ่ะ
รู้เลยหมดไม่หมด
เขาบอกมึงน่ารักกับเพื่อน
เอาดี
เหี้ยแต่กูมีอย่างหนึ่งอะเตอร์ที่
เออ
ผมครับ
กูว่าแบบน่าเอาคืนกูอีก
ผมครับ
บอกอะขโมยของแม่งมาแล้วถ้าสมมติ
เพื่อนผมเขินใหญ่เลยทุกคน
ว่าเราขโมยมาบอกแม่งว่า
เขาอยากมีแฟนมากเลยคนนั้น
มันมีอันเดียวบนโลกเหรอ
<laughs>
อันนั้นน่าทำมากเลย
แต่ตอนนี้กูคิดอยู่ถ้าจะเอามันมีอะไรกูไม่เห็นมันมีอะไรมีค่าเลย
ที่บอกจะไปบากคิ้วบากยัง ใช่
มันไม่
มีค่า
ไม่ได้บาก
โอ้
เออ
วันนี้กูนั่งไก่เต้เว้ยมันทิ้งกระเป๋าไว้ข้างๆกูแล้วกูอ่ะเปิดกระเป๋าตังค์มันดูมันมีตังค์เว้ย
มี
ตังค์แบนเดียวไปบนโลกเหรอ
เออมีใบเดียวบนโลกเหรอถ้าแม่งถึงขั้นบอกว่าจำเลขในบัตรได้ที่แบบ10 กว่าตัว หนักเลยนะนั่นอ่ะ
เฮ้ยแต่มันมีที่มีค่านะเว้ยเนื้อมันอะ
ดูมุมไหนก็น่ารักแน่นอน
มันมีเนื้อที่ไหนบางของก็เตอร์ดูดไหม
ใช่พี่ที่บ้านฝนตกแล้วฟ้าผ่าลงป่ะใช่ดิ
เออ กูเห็นมัน
กูงงมากเลยคือแบบมันมีเนื้ออยู่ทุกวันอ่ะ
กินข้าวยัง
แต่กูไม่เคยเห็นมันซื้อเลย
เออใช่
Already
ไอ้เหี้ย
eating already.
พอร์ตก็ไม่ซื้อคือ
คือเมื่อวานมันด่า
โศกเศร้าเหงาซึม
กูยังงงเลยไอ้เตอร์ด่ามันเมื่อวานวันนี้มันดูดบ้องไอเตอร์เฉย
ก่อนจะชนะกูต้องผ่านอะไรมา
ฮะ <laughs> What the fuck
ไม่แล้วกูงงมันมีตังค์แต่มันไม่ซื้อพอร์ตแบบ
กูอยากพูดมากเลยนะเว้ยว่าแบบ
ปกติเรียนเสร็จไปเที่ยวที่ไหน
เย็ดแม่มึงไม่อยู่บ้องนั้นน่ะบ้องนี้ของไอเตอร์ไอ้สัส
มี
ไม่ไอ้เหี้ยกูพูด
มันมีแช่ทิ้ง
ถ้าตอน
ไปอ่ะเดี๋ยวมันพูดว่า
ที่บ้าน
เมื่อวานก็
อะไรรู้ป่ะ
ที่บ้านมันขายถูก
เพิ่งไปสามย่านมา
มันพูดเหมือนว่าเอ้า
กว่าที่นี่มึงคิดว่ามันไม่ซื้อไว้หรอ
ไปสามย่านแล้วก็สยาม
บ้องของมึงเหรอ
แต่กูเห็น
มึงว่ามัน
ใกล้ๆอะ
แบบ
ต้องพูดเหรอ
ถ้าแบบเดินเรื่อยๆชิว
เวลามาร้านเนี้ยคือมันชอบของคนอื่นดูดเว้ยไม่กูก็ไอ้ซัน
ถ้ามันพูดอย่างนั้นมากูจบเลยนะเว้ย
มันหารหัวให้กูไม่อยากจับมันหารหัวเว้ยเพราะว่า
ๆซึมเศร้าเหงาโสดฮ่าฮ่า
มันที่กูเคยเล่าอ่ะ
รอ
มันชอบ
มึงรู้ป่ะ
ลา
ดูของตัวเองเว้ย
ตอนเนี้ยมาดูดหัวกูเว้ย
บอกสเปคหน่อย
มันจ่ายตังค์ให้กูหัวละ60
สวย
แต่ว่ากูอ่ะเลิกเก็บมันมาแล้วประมาณ4
มีเพื่อนผู้ชายน้อย
วันกูเลิกเก็บมาแล้วหัวเนี้ยกูไม่ได้เก็บมาคือกูไม่ให้มันดูดแล้ว
ไม่อีโก้สูง
ก็มันชอบขอคนรอบตัวไม่กูก็ไอ้ซันอ่ะ ไม่ก็ใครคนหนึ่งอ่ะ
ไฮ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 
แล้วแม่งอีกอย่างนะแม่งคุยกับลูกน้องแม่งกดลูกน้องจัดไอ้สัส
เออ
เออ
แม่งเนี่ยคุยกับเชฟอย่างเงี้ยโอ้โหแม่งเหี้ยอะไรเชฟไม่รู้ไอ้สัส
จริงปะ
เออ
พูดอะไร
แบบแม่งก็พูดไม่ดีนะแบบถ้าแบบคุยกับพวกเรามันไม่ได้พูดอย่างนั้นเลย
ไม่ พูดกับไอ้เจฟคือมันพูดแบบปั่นหรือว่าแบบสาระ
เราจะออดิชั่นเป็น trainee ขอกำลังใจหน่อยค่ะสุดหล่อเอาด
ไม่มีใครพูด มันก็มี มันก็มีเหมือนลงคลิปจากเตอร์ไอ้รอบ
ี ไอดอลนี่หว่า
ที่รอบที่มันทำ iPad
สู้ๆนะครับทำได้แน่นอน
มึงได้ลงไปซื้ออะไรมาปะ
มันเลี้ยวเข้าไป
อะไรนะเพื่อน
เพราะคุณเก่งมาก
ตามไอ้
ไม่ลงไปรับเตอร์เฉย
<laughs> คุณเก่งมาก
จะไปเหรอ
เดินเข้าไปบอกเตอร์ว่าเตอร์เปล่ามารับส่ง
โล่งอกละนี่ไม่มีเพื่อน โม้
เธอบอกไม่ได้พี่
ต่อไปมึงถามมึงไม่ซ้อมมึงกับใครต่อไปมึงถามมึงไม่ซ้อมไปกับใคร
อยากคือกูไปหาร้านแบบนี้แต่ว่าแบบ
สวัสดีครับ
เออน้องมึงไม่ซ้อม
ที่ไม่ใช่
ต่างหูเข้ามาก
ไป
<laughs> เฟี้ยวล่ะ
เฮ้ยโทรศัพท์กูอยู่ตรงนู้นไม่รู้
สำทนเปิดวันไหนไม่รู้อะ
เฮ้ยเตอร์มึงรู้ใช่ป่ะว่าจะมาขโมยหูฟัง
นู่นอ่ะ
ใช้เคยมาเที่ยวเหนือยัง
แกง
ไป10 กว่ารอบแล้ว
ทำไมแกไม่เอาคืนอ่ะ
ก็แกกูพูดกับแกรู้ว่าแกบอกว่าอะไร
แกมัน แกบอกว่ามันไม่อยาก
ชินได้แล้วเพื่อนชินได้แล้ว
แล้วมึงไอ้แกงบอกว่ามันรู้ตำหนิหูฟังตัวเองด้วยนะเว้ย
หล่อมากครับโบร
มันรู้
โคตรเบียว
มันเรียนรู้หมดเลยเว้ยของมันเว้ยแต่มันบอกว่า
จริงเปล่า
ไม่เอาขี้เกียจ
จริงงับ
มันบอกว่ามันขี้เกียจ
เหี้ยเสียเวลาเหี้ย
เตอร์แต่มึงจะฟังแล้วมึงจะรู้สึกแย่กว่านี้ไอ้แกงซื้อของปลอมมาใช้
ไม่อ่านละเฉย อ่านเถอะ
ใช่แกงซื้อของปลอมมาใช้ 40 บาทแล้วไอ้บูใช้ของแท้
มันไม่มีตังค์แล้วอะ
ดูดิ คือยังไงก็ต้องเอาของไอ้แกงคืนมาให้ได้อะ
สรังเฮียว
เร็วๆเนี้ยจะมาเอาให้ได้
เอ้ยแต่วันนั้น
แต่เมื่อวานไหน
ไอ้ชัยยืมหูฟังไอ้บูไปนี่แล้วที่มึง
เออ
ตำหนิเตอร์
หายอ่ะ
อืม
หายป่ะ
บอกว่าถ้า
คือยังไงไอ้แกงมันต้องได้คืน
ฮ่า
ไม่ต้องแล้วไอ้ชัยทำภารกิจแล้ว
มาของไอ้บูเว้ย
ทำหูฟังไอ้บูหายไปแล้ว
<laughs>
สายอ่ะก็คือของไอ้แกงอ่ะ ก็ให้มันรู้สึกซะบ้าง
ใช้เป็นคนกรุงเทพหรือเปล่ารออะไร
อ้าวเฮียดิงั้นกูว่าเอาไอ้แกงดึงเข้ามาเกี่ยว
บอกไอ้ชายว่าให้ชายบอกว่ามาเอาตังค์ที่ห้องกูตังค์ทั้งหมดกูอยู่ที่ห้อง ให้บอกไอ้ใช้ให้มันพูดว่ามาเอาตังค์กล้องกูว่าใช้ถ้ามันให้มึงซื้อคืนอ่ะ
ไม่ กูบอกมึงมาแถวพระรามสองนะ
เออมึงบอกมันเลย
เดี๋ยวกู
ตังสด
ให้พวกร้านเนื้อกูเอาไม้ ฟาดแม่งเลยเหี้ย
พวกลานเนื้อกูไอ้ฟาด
ร้านเนื้อกู
มึงบอกว่ามาเอาตังค์สดกูอยู่คอนโดเนี่ยมึงขึ้นมาเอาเลย
ร้านประจำมึงไหม
รออะไร <laughs> ใช้เคยมาเที่ยวภูเก็ตเปล่า
โคตรปั่นเลยแล้วก็บอกไอ้เหี้ยปอว่าไอ้แม่มึงลอกกูเป็นซื่อปะเนี่ย
ไม่เคยงับ ไม่เคยไปภูเก็ตงับ
แต่แบบไอ้ก่อนหน้านั้นอ่ะเราไม่ได้คิดอะไรเลยเว้ยแค่อยากชวนมาเฉยๆอ่ะ
ไปดีกว่า
ไอ้เหี้ยแม่งเป็นเหี้ยของมันวะ
บ๊ายบาย ใช้ฝ่ายคนดูคุยกับผ้าห่ม ไม่จริง
แบบว่าฉันไม่บอก
ไปกันทุกคน บ๊ายบาย
กูได้